สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กับผมนายชัชวาล แพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทย อำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐและอำเภอเมืองสวง ซึ่งทั้งสามอำเภอที่ผมได้นำเรียนท่านประธานเมื่อสักครู่ มีพี่น้องประชาชนกว่า สองร้อยคนครับ ถูกหลอกจากอาชญากรทางไซเบอร์ หรือที่เราเรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ร่วมกันกับคนไทยอีกนับแสนรายครับที่อาศัยอยู่ในอีกเจ็ดร้อย ประธานโทษครับแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอของประเทศไทย นับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากครับท่านประธานครับที่คนไทยกำลังโดนปล้นเงินจากความล้มเหลวของรัฐบาล ที่อยากให้ประเทศเป็นฮับทางดิจิทัล แต่ไม่สามารถจัดการกับอาชญากรทางไซเบอร์เหล่านี้ได้ ท่านประธานครับ แก๊งเหล่านี้ขยันทำงานมากครับ โทรหาเราบ่อยเสียยิ่งกว่าเมียเราโทรหาเราอีกท่านประธาน ผมเชื่อว่าแม้แต่ท่านประธานเองเนี่ย ก็คงเคยรับโทรศัพท์จากแก๊งพวกนี้ แต่ด้วยเพราะท่านประธานเป็นผู้มีประสบการณ์ครับรู้เท่าทันมิจฉาชีพ ไอ้พวกนี้จะมาไม้ไหนผมเชื่อว่าท่านรู้หมดเพราะฉะนั้นโอกาส ที่ท่านจะถูกหลอกคงเป็นศูนย์ แต่พี่น้องประชาชน ที่หมู่บ้านที่ในพื้นที่ผมเนี่ย เขาไม่รู้เท่าทันมิจฉาชีพเท่าท่านประธานครับ จึงตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก เรามาดูความเสียหายจากเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับท่านประธานครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์กว่า สี่หมื่นห้าพัน ราย มูลค่าความเสียหายเฉลี่ยต่อรายอยู่ที่ประมาณ หกแสนหกหมื่น บาท และมีมูลค่าความเสียหายทั้งปีสูงถึง สามหมื่น ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการแจ้งความคดีอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ คดี มูลค่าความเสียหายรวม หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท และในปีนี้ครับ ช่วงหนึ่งเดือนแรกของปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการแจ้งความคดีอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์จำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบห้า คดี มูลค่าความเสียหายรวม ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท ท่านประธานครับ จากข้อมูลที่ผ่านมาสามารถสรุปได้ว่าทุกวันนี้ คนไทยโดนหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มูลค่าความเสียหายรวมกันเนี่ย มากกว่างบประมาณของกระทรวงการท่องเที่ยวกระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงดิจิทัลรวมกันเสียอีกท่านประธานครับ ถูกหลอกกันไปทั่วหน้า โดยเฉพาะ เหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุครับ ผมได้มีโอกาสรับทราบมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเจ้าทุกข์ทั้งหลาย ต้องขออนุญาตนำเรียนท่านประธานครับว่าส่วนใหญ่ หมดเนื้อหมดตัวครับ บางคนสะสมเงินทองไว้ใช้ตอนแก่ รอวัยเกษียณ โดนหลอกทีเดียวเงินเกลี้ยงบัญชี เรียกว่าแทบสิ้นเนื้อประดาตัวกันทั้งนั้นครับท่านประธานเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าผมไม่นำมาพูดให้ท่านนายกรัฐมนตรีฟัง และท่านรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ได้รับฟังนี่คงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นท่านต้องฟัง และต้องฟังผมอภิปรายอย่างตั้งใจด้วยครับ ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานให้ทราบเสียก่อนครับว่าสสชัชวาลหรือสสบิ๊ก ลูกไส้หลาของพี่น้องเขตเจ็ดร้อยเอ็ดผมคนนี้ไม่ใช่คนก้าวร้าวแต่อย่างใดท่านประธาน แต่ผมทนไม่ได้จริงๆครับ เมื่อผมได้รับฟังความทุกข์ของพี่น้องประชาชนที่มาร้องเรียนมาถามหาความยุติธรรม ตามหาคนรับผิดชอบจากอาชญากรรมทางไซเบอร์ซึ่งปัญหาเรื่อง call center นี่เป็นหนึ่งในอาชญากรรมไซเบอร์ที่สำคัญผมทนไม่ได้ครับต้องขออนุญาตท่านประธาน ประณามคนที่ผู้ที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับ ท่านบริหารราชการแผ่นดินบกพร่องผิดพลาด ไร้ประสิทธิภาพ และผมมั่นใจว่าท่านปล่อยปละละเลย จนทำให้มีการทุจริตคอร์รัปชันกันอย่างโจ่งครึ่ม ไม่ต้องกลัวครับเรื่องนี้ผมไม่มั่ว เดี๋ยวผมจะอภิปรายไปเรื่อยๆท่านจะได้ทราบทั้งเหตุและผล ว่าทำไม ผมถึงต้อง ประณามประมุขฝ่ายบริหารและรัฐมนตรีของท่าน ที่เป็นเสนาบดีในกระทรวงที่รับผิดชอบ ถ้าท่านแก้ปัญหานี้ไม่ได้ครับ ก็ควรพิจารณาตัวเองได้แล้วครับในฐานะหัวหน้ารัฐบาล เรื่องนี้มันน่าอายครับเกิดขึ้นซ้ำซากเกิดขึ้นทุกวัน และผมเชื่อว่าขณะที่ผมกำลังนั่งยืนอภิปรายอยู่ในขณะนี้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็ยังก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองอย่างขมักเขม้นครับ เพื่อหลอกเหยื่อคนไทยตาดำๆโดยไม่ต้องเกรงกลัวครับว่าใครจะมาจับ เพราะว่ามาตรการในการจัดการกับอาชญากรเหล่านี้มันไม่มีอยู่จริงท่านประธานครับ ถ้าท่านนายกฟังผมอภิปรายอยู่จะแก้ตัวก็เชิญนะครับเพราะความจริงมันก็คือความจริง เจ้าทุกข์ที่เขาโดนปล้น จากอาชญากรไซเบอร์เหล่านี้เขามีตัวตนจริงๆไปดูในสำนวนของตำรวจได้ครับทั่วไปหมดครับ เรื่องนี้จะแก้ตัวยังไงก็คงฟังไม่ขึ้น ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีจะสู้กับปัญหานี้จริงๆครับผมแนะนำให้หาคนที่ทำงานเป็นมาทำครับ ที่นั่งอยู่คอยแต่จะเปิดป้ายออกงาน ไปเมืองนอกผลงานไม่มีปรับคอรอมอครั้งนี้ผมแนะนำให้ปรับออกครับเอาคนที่ทำงานเป็นมาทำครับ ผมแถมข้อมูลให้ด้วยท่านประธาน ว่าจากนี้ไปเนี่ยตัวเลขผู้เดือดร้อนที่เขาจะมีชี้แจงให้ท่านนายกฟังเนี่ย มันจะต่ำกว่าความเป็นจริงครับ เพราะผู้เสียหายจำนวนมากเขาไม่ไปแจ้งความท่านประธานครับ ถามว่าทำไมไม่ไป ตอบได้ง่ายๆเลยครับว่า เขาเห็นเจ้าทุกข์ รายก่อนหน้าไปร้องทุกข์ แต่มันไม่มีความก้าวหน้าครับ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา ถ้าเป็นพี่เป้าจะบอกว่าเสียความรู้สึกท่านประธาน เพราะสุดท้ายครับร้องไปก็เท่านั้น ไม่เห็นมีใครได้เงินคืนสักคนท่านประธาน และที่น่าสลดใจก็คือบางคนครับท่านประธานเงินเกลี้ยงบัญชี เรียกให้ใครมารับผิดชอบ ก็ไม่มี ไปหาใครก็ส่ายหน้าปฏิเสธความรับผิดชอบกันหมด สุดท้ายก็ต้องทน อยู่ในสภาพผู้ยากไร้ไม่ได้ หลายคนครับ เลือกที่จะจบชีวิตฆ่าตัวตายมีให้เห็นอยู่ล่ำไป โดนปล้นแบบนี้ ไม่มีใครออกมารับผิดชอบสักคนท่านประธานครับ และไม่ต้องพูดถึงภาคเอกชนนะครับท่านประธาน โดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายครับที่รวยเอารวยเอาครับ เป็นเสือนอนกิน เพราะว่าค่าธรรมเนียมในการเปิดบัญชีกับการทำธุรกรรมมันผลประโยชน์มหาศาลครับ ผมไม่แน่ใจว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีการเปิดบัญชีง่ายที่สุดในโลกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆครับใครที่เคยอยู่เมืองนอกครับ การจะเปิดบุ๊กแบงก์เปิดบัญชีธนาคารได้นี่มันยากเย็นซะเหลือเกินครับเขาถามแล้วถามอีกตรวจแล้วตรวจอีกครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาเหล่านี้ไม่เคยหายไป นับวันมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับถามว่าเรื่องที่เกิดเป็นความรับผิดชอบของใคร คำตอบมันมีอยู่อย่างชัดเจนอยู่แล้วครับ เรื่องที่เป็นสวัสดิภาพในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องคนไทยนั้น เป็นหน้าที่ของรัฐบาล พวกท่านที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละครับคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบ ถ้ารัฐบาลไม่รับผิดชอบท่านนายกรัฐมนตรีไม่รับผิดชอบแล้วใครล่ะครับ ที่จะมารับผิดชอบ ท่านประธานที่เคารพครับมาดูรายละเอียดกันสักนิดครับว่าเรื่องนี้ มันไปยังไงมายังไง ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มิจฉาชีพแซงว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือปลอมเป็นใครก็แล้วแต่ครับเพื่อสร้างสถานการณ์สมมุติหลอกลวงเหยื่อให้หลงเชื่อ เพื่อหวังเงินในกระเป๋าหรือเงินในบัญชี ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยครับ แต่เป็นปัญหาที่สร้างความปวดหัว ให้ผู้รับผิดชอบทั้งในประเทศที่พัฒนาแล้วและประเทศที่กำลังพัฒนา ในทุกๆปีครับผู้บริโภคทั่วโลกจะมีสายเรียกเข้าแบบบันทึกเสียงล่วงหน้า หรือที่ฝรั่ง เรียกว่าโทรศัพท์จากหุ่นยนต์โรโบคอล เฉียดแสนล้านครั้งต่อปีครับ จนหน่วยงานกำกับดูแลต่างต้องงัดสารพัดวิธีมาจัดงาน มาจัดการหลายประเทศจัดการได้ผลดีครับ แต่น่าเสียดายครับ ประเทศไทยยังย่ำอยู่กับที่ เหมือนชื่อเพลงครับรู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยังไงอย่างนั้นเลยครับ มาดูกันครับว่าประเทศอื่นเขาต่อสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างไร เมืองลุงแซมสหรัฐอเมริกาครับออกกฎหมายฉบับใหม่ที่มีการควบคุมอย่างเข้มงวดสหภาพยุโรป ออกกฎหมายควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลที่เคร่งครัดที่สุดในโลก และมีกฎหมายห้ามโทรติดต่อผู้บริโภค เว้นแต่ว่าจะได้รับความยินยอมอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วประเทศไทยครับเราทำอะไรบ้างหรือยัง ผมขออนุญาตพาท่านประธานมาดูโครงสร้างของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันครับว่าองค์กรมิจฉาชีพดังกล่าว มีกลไกการทำงานอย่างไร รู้จักองค์กรอาชญากรรมนี้แล้วเราจะได้ไปดูกันครับว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาจัดการกับปัญหานี้อย่างไร เพื่อหาคำตอบว่ารัฐบาลไทยยังต้องทำอะไรอีกบ้างเพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนจากอาชญากรเหล่านี้ ท่านประธานครับโครงสร้างการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ความจริงแล้วก็คล้ายๆกับบริษัท ที่มีพนักงานขายสินค้าทางโทรศัพท์ ต่างกันที่มิจฉาชีพเหล่านี้ครับไม่ได้มีสินค้าหรือบริการจริงๆมาจำหน่าย แต่เป็นการข่มขู่คุกคาม หลอกล่อเหยื่อหลอกล่อเหยื่อเพื่อชิงเงินเหยื่อที่พลาดท่าหลงกล สิ่งแรกที่มิจฉาชีพเหล่านี้ต้องมีคือรายชื่อเป้าหมายครับท่านประธาน ในแวดวง ขายสินค้าทางโทรศัพท์จะเรียกว่า lead list ซึ่งรายชื่อเหล่านี้ ซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จากตัวแทนจำหน่ายข้อมูลส่วนบุคคล หรือซื้อมาจากเว็บใต้ดินซึ่งขโมยข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาจำหน่าย สนนราคาหนึ่งล้านรายชื่อ ไม่กี่หมื่นบาทครับ ขั้นตอนต่อไปคือการจัดตั้งคู่สาย โดยติดต่อบริษัทที่ให้บริการด้านโทรคมนาคม ก่อนจะสรรหาซอฟต์แวร์โทรศัพท์อัตโนมัติซึ่งจะไล่โทรแบบไล่โทรเบอร์ตามที่ระบุไปเรื่อยๆด้วยความเร็วหลักแสนหมายเลข ภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง พร้อมกับการติดตั้งซอฟต์แวร์แก้ไขเบอร์โทรศัพท์ที่จะปรากฏณปลายทางเช่น หากโทรมายังประเทศไทย ก็จะขึ้นเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์สองหรือศูนย์แปด เพื่อให้เหยื่อตายใจ ซึ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันครับ สามารถปรับแต่งกระบวนการดังกล่าวได้อย่างไม่ยากเย็นเลยท่านประธาน ก่อนเริ่มปฏิบัติการเหล่ามิจฉาชีพจะต้องเตรียมสคริปต์ไว้ให้พร้อม สำหรับประเทศไทยเองครับ อาจจะคุ้นเคยกับพัสดุตีกลับ หรือการอายัดบัญชีเนื่องจากไปเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหรือคดียาเสพติด ส่วนประเทศอื่นๆครับ ก็มีแนวทางการหลอกลวงที่ไม่ต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเสียงแรกที่จะได้ยินจะเป็นเทปที่บันทึกเอาไว้แล้วให้กดหมายเลข เพื่อทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือเสียงแรกอาจเป็นเสียงของมิจฉาชีพที่นั่งทำงานใน call center เมื่อปลายสายติดกับดัก มิจฉาชีพก็จะหว่านล้อมทุกวิถีทางครับ เพื่อให้เหยื่อ หลงเชื่อ ยอมโอนเงินมายังบัญชี ธนาคารที่เป็นบัญชีม้าที่เปิดในประเทศไทย ถ้าหลอกลวงสำเร็จครับอาชญากรเหล่านี้ก็จะแปลงเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีเป็นเงินสดหรือเงินสกุลเข้ารหัสให้เร็วที่สุดเพื่อกลบเกลื่อนเส้นทางทางการเงิน ที่สำคัญครับท่านประธานครับปฏิบัติการดังกล่าวไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในประเทศของเราครับ เช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไทยอยู่ปัจจุบันเนี่ยโดยมาก มีศูนย์ปฏิบัติการอยู่ในประเทศกัมพูชาเป็นต้น ดังนั้น การดำเนินการทางกฎหมายหรือการสืบสวนเพื่อติดตามจับกุมจึงกระทำได้ยาก นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมหน่วยงานกำกับดูแลในหลายๆประเทศท่านประธาน เขาจึงเลือกใช้วิธีป้องกันมากกว่าปราบปรามในการแก้ปัญหานี้ หากใครติดตามเรื่องนี้ครับ จะพบว่าแนวทางการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของรัฐบาลไทย ส่วนใหญ่จะวนเวียน เน้นย้ำกับเรื่องการจับกุม สร้างสายด่วนให้ติดต่อในกรณีที่ถูกหลอกลวงหรือการสร้างความตระหนักรู้ให้พี่น้องประชาชนไม่หลงเชื่อ กลลวงของมิจฉาชีพแต่แนวทางเหล่านี้ท่านประธานครับ เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายน้ำผมขีดเส้นใต้เลยครับนี่คือการแก้ปัญหาที่ปลายน้ำครับ ในหลายประเทศเขาพยายามหาช่องทางสกัดไม่ให้สายเรียกเข้าเหล่านั้นเนี่ยผ่านไปถึงหูผู้บริโภค เขาทำกันได้แล้วท่านประธานครับ ประเทศไทยเมื่อไหร่เราจะทำท่านนายกครับผมพยายามผมจะพาท่านประธานไปดูการแก้ไขปัญหา ของประเทศต่างๆยกตัวอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาครับ หนึ่งในองค์กรที่ขยันขันแข็งในการแก้ปัญหาโทรศัพท์จากหุ่นยนต์นั่นก็คือ คณะกรรมการกำกับกิจการสื่อ สหรัฐหรือ เอฟ ซี ซี เป็นหน่วยงานที่เทียบแล้วก็คล้ายๆกับกสทช.บ้านเรานี่แหละครับ เขาพยายามตัดตอนปัญหาโดยการกำหนดให้บริษัทเครือข่ายโทรศัพท์มือถือมีอำนาจ ในการบล็อกการโทรที่ไม่พึงประสงค์ ทั้งสายจากบริษัทที่สอบสวนพบว่าเป็นบริษัทผิดกฎหมายหรือสายที่เข้าข่ายว่าจะเป็นมิจฉาชีพ โดยจะมีระบบวิเคราะห์ซอฟต์แวร์ที่ปลอดภัยปิดกั้นป้องกันไม่ให้สายอันตรายหลุดเข้าไปถึงพลเมืองของเขา นอกจากนี้ครับ เอฟ ซี ซี ยังกำหนดให้บริษัทเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ต้องใช้โปรโตคอลยืนยันตัวตนตามมาตรฐาน ที่ชื่อว่า STRATEC เพื่อให้ปลายสายได้เห็นเบอร์โทรศัพท์ที่แท้จริงของต้นทาง นี่นับเป็นหนึ่งในความพยายามที่ต่อสู้กับการปิดบังตัวตนอย่างง่ายดายท่านประธานครับด้วยการใช้โทรศัพท์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือ วี โอ ไอ พี อีกหนึ่งกลไกที่ใช้กันอย่างแพร่หลายก็คือการจัดทำทะเบียนห้ามโทรแห่งชาติ ซึ่งประชาชนสามารถลงทะเบียนได้โดยสมัครใจและไม่มีค่าใช้จ่าย หากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว บริษัทห้างร้าน จะไม่สามารถเสนอขายผลิตภัณฑ์ทางโทรศัพท์ได้อีกต่อไป เว้นแต่ว่าจะได้รับความยินยอมอย่างชัดเจน จากลูกค้าที่เคยทำธุรกรรมกันมาก่อน หากบริษัทไหนไม่ทำตามก็จะมีความผิดกฎหมายแม้ว่าทะเบียนห้ามโทรแห่งชาติ ไม่สามารถป้องกันมิจฉาชีพได้โดยตรง แต่หากลงทะเบียนเอาไว้ ก็สามารถคาดเดาได้ทันทีว่าสายที่โทรเข้ามาขายผลิตภัณฑ์ให้เราโดยไม่ได้รับอนุญาตย่อมเป็นการหลอกลวง ท่านประธานครับเห็นไหมครับแนวทางข้างต้นที่ผมกล่าวมานั่นคือการพยายามแก้ไขปัญหาที่กลางน้ำครับ และมีประสิทธิภาพด้วย ส่วนปัญหาที่ต้นน้ำท่านประธานครับ คือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ให้รั่วไหล หรือถูกนำไปซื้อขายโดยไม่รับความยินยอม การแก้ไขปัญหานี้ครับจำเป็นต้องมีตัวบทกฎหมายที่คุ้มครองอย่างเข้มงวด เช่น ระเบียบการคุ้มครองข้อมูลทั่วไปหรือ จี ดี พี อาร์ ของสหภาพยุโรป ที่หากเกิดปัญหาข้อมูลของลูกค้ารั่วไหล บริษัทซึ่งต้องทำหน้าที่เก็บรักษาข้อมูลดังกล่าวจะต้องเสียค่าปรับมูลค่ามหาศาลสูงถึง ยี่สิบ ล้านยูโร แต่ข้อมูลส่วนตัวของพี่น้องคนไทยครับ จากการตรวจสอบท่านประธานครับ ไปหาซื้อได้ที่ไหนก็ได้ครับใน dark web เว็บใต้ดินเพียบเลยครับสนนราคาก็ไม่แพง แถมยังบอกด้วยครับ ว่ารั่วมาจากหน่วยงานไหนหรือเอกชนรายใด รั่วมายังไง ชิวไหมครับท่านนายกครับเมืองไทยก็อย่างนี้แหละครับ บทลงโทษ อะไรก็ไม่ชัดเจนผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจนคนรู้ทัน จนหลายคนเชื่อครับเขาคอรหากันแล้วนะครับว่าเผลอๆเจ้าหน้าที่ในองค์กรนั่นแหละครับ ที่เอาออกมาขายเสียเอง ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมอภิปรายมา ไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนครับ ที่ผ่านมามีนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญ ที่เขามีความรู้ความสามารถเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชน มีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติเขาส่งเสียง ส่งเสียงเตือน คอยบอกคอยตะโกนจนหลายคนครับปากฉีกจนถึงหูแล้วครับว่าท่านนายก ท่านรัฐมนตรีท่านควรทำอย่างไร แต่พวกท่านก็ละเลยครับไม่สนใจปัญหานี้จึงเรื้อรัง และหนักมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ประเทศอื่นครับ ปัญหานี้ก็ผ่อนคลายแล้วท่านประธาน เดี๋ยวผมนำเรียนฝากท่านประธานไปยังท่านนายกครับการขอความร่วมมือจากบริษัทเอกชนเนี่ย เด็กอมมือมันยังรู้ครับว่าบริษัทเอกชนเนี่ย โดยเฉพาะค่ายมือถือค่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ย เขาเป็นองค์กร แสวงหาผลกำไรครับ ดังนั้นไม่มีบริษัทไหนที่จะต้องมาเสียเงินงบประมาณในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้หรอกครับยิ่งโทรมากบริษัทเขาก็ยิ่งรวยเหมือนกับธนาคารพาณิชย์นั่นแหละครับ ท่านประธานครับ วันนี้เราบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูล ส่วนบุคคลของไทยเรียบร้อยแล้วดังนั้น อย่าปล่อยให้คนไทยต้องยึดหลักตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต่อไปอีกเลยครับ เพราะวันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านถูกคอรหาแบบเต็มๆครับ ว่าท่านเกรงอกเกรงใจ เอกชน แต่ขาดความเห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชนที่ต้องทนรับสายจากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ท่านประธานครับ หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์มีเพียบเลยครับ ไล่ตั้งแต่กระทรวงดีอี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ดี เอส ไอ ธนาคารแห่งประเทศไทย กสทช สำนักคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช.ผมสาธยายไม่หมดครับ แต่ละหน่วยงานมีเจ้าหน้าที่เนี่ยผมเชื่อว่ามากกว่ามิจฉาชีพอีกครับ แต่ทำไมอาชญากรเหล่านี้ มันถึงไม่หมดไปสักทีท่านประธาน ทำไมทำงานร่วมกันแล้วภารกิจจึงไม่สำเร็จ สรุปแล้วปัญหามันอยู่ที่ไหนครับ ท่านนายกรัฐมนตรีต้องนั่งไปดูเองต้องลงไปนั่งดูเองครับท่านประธานครับ วันนี้ประชาชนโดนรังแกโดนทำร้าย ไร้ที่พึ่ง ถึงเวลาแล้วครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องยอมเสียสละเวลาไปเมืองนอกครับลงมานั่งหัวโต๊ะ ลงมารับผิดชอบเรื่องนี้ ใครที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรอิสระภาคประชาชน เรียกมาให้หมดครับ ให้มาช่วยกันแก้ปัญหานี้ร่วมกัน วิธีแก้ไขปัญหาผมเชื่อว่ามีอยู่แล้วครับ ประเทศอื่นเขายังทำได้ครับเป็นแนวทางครับแต่ถ้าท่านยังปล่อยปละละเลยบกพร่องไร้ประสิทธิภาพ อาจเข้าข่ายทุจริตคอร์รัปชัน ผมเชื่อว่าท่านไม่เกี่ยวครับท่านนายก แต่ผมไม่มั่นใจ ว่าลูกน้องท่านจะเกี่ยวหรือเปล่า เพราะภารกิจป้องกันปราบปรามทำไม่สำเร็จสักที อาชญากรรมไซเบอร์ก็ยังเฟื่องฟูและทำร้ายประชาชนอยู่อย่างนี้ ด้วยความรักนะครับ กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรี จิ้งจกแถวกระทรวงบางกระทรวงมันทักดังจริงๆครับ ตั้งแต่เสนาบดีผู้ช่วยเสนาบดี เลขาที่ปรึกษาครับทำงานเป็นทีม งานที่ควรทำ ไม่ทำ สนใจแต่เรื่องบางเรื่องเช่นเรื่องสวยเว็บพนันระวังรัฐบาลจะตายน้ำตื้นนะครับ ผมจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ถ้าท่านยังปล่อยให้พี่น้องประชาชนถูกรังแกอย่างนี้ต่อไปโดยไม่มีการแก้ไข ครั้งหน้าครับ เจอกันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ ท้ายที่สุดครับ โปรดฟังอีกครั้งครับ สองปีที่ผ่านมาประชาชนสูญเงินไปกว่า หกหมื่น ล้านบาท จากภัยคุกคามทางไซเบอร์ ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ท่าน